สวัสดีค่ะ ภูพิกเมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ วันนี้เราจะมาทำเจลนวดหน้ากันนะคะ เพื่อผิวกระจ่างใสค่ะ สูตรนี้ทำได้ง่ายๆนะคะ ทำเองได้ที่บ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ภูพิกเมืองหละปูนนะคะ เจลนวดหน้าของเราในวันนี้นะคะ เราจะใช้กาแฟสำเร็จรูปค่ะ ในกาแฟนะคะจะมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ จึงจะช่วยเรื่องริ้วรอยนะคะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวหลังโดนแดดได้ดีนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เริ่มจากใส่โยเกิร์ตลงไปในชามนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ กาแฟสำเร็จรูปนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ขมิ้นชันนะคะ ใส่ลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ เราจะใส่ไปประมาณ สองสาม หยดก็พอค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เจลนวดหน้าของเราสูตรนี้นะคะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกไปนะคะ ช่วยทำความสะอาดผิวได้อย่างอ่อนโยน ช่วยต่อต้านริ้วรอย และก็ยังทำให้ผิวกระจ่างใสอีกด้วยค่ะ วิธีใช้นะคะ ทาเจลลงบนใบหน้าค่ะ จากนั้นเราก็นวด ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ เพื่อให้ได้ผลดีนะคะ ทำสามครั้งต่อสัปดาห์ได้เลยนะคะ จะช่วยให้ผิวกระจ่างใส ช่วยผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ช่วยต่อต้านริ้วรอยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ